อ้าว เฮียละ เดี๋ยวนะ กูมาผิดงานหรือเปล่าวะเนี่ย ชิบหายแล้วกูมาผิดงาน เว้ยมันแรงจังวะคนดู บิดหน้าหงายเลยว่ะคนดู เฮียแม่งแรงเกินว่ะ แบบมันบิดหน้าลอยอ่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้แรงเกินว่ะคนดู นี่สับสี่เกียร์
ที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าตอนที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการ
โอเคครับขอกราบสวัสดีพี่ทักชาวไทยเชื้อสายเรือทุกท่านวันนี้อยู่ผมและสจนัมเบอร์วันหรือ อินฟินิตี้แบงค์ นะครับวันนี้เราอยู่ที่ ร้านพี่ท็อปโมดิฟาย นะครับรับล้างอัดฉีดรถยนต์รถซิ่งรถเก๋งรถบัสจักรยานมอเตอร์ไซค์รถไถ ทุกอย่างสามารถล้างที่นี่ ล้างห้าครั้งฟรีครั้งหนึ่ง หลายๆคนถามว่าอยู่ตรงไหนอยู่ที่วัดขับเก่าถ้าคนเข้าใจนะจ้าไม่เข้าใจก็อยู่ถนนหลังแฟรี่นั่นแหละนะครับก่อนถึงแยกหอพักพี่ก็จะอยู่ขวามือมีร้านกาแฟแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นล้างบิ๊กไบค์ด้วยนะครับแล้วซ่อมรถบิ๊กไบค์ด้วยแล้วก็จอดฝากจอดได้ก็อันนี้พี่มาฝากจอดเขาไว้นานแล้วเดี๋ยวน่าจะมาฝากอีกแหละอันนี้ไปขี่เฉยหลายๆคนคิดถึง
Okay.
r1m ของพี่แบงค์นะครับว่าเมื่อไหร่ทำไมพี่ไม่ขี่เลยเฮี้ยขายหรือยังผมอะไรมีอะไรจะบอกได้ว่านี่ผมจะได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรผมจะเปิดให้ดูว่าผมเนี่ยจ่ายงวดคันนี้หมดแล้วไม่มีงวดแล้วนะครับ ผ่อนจนหมดขี่อยู่อืมไม่ถึงกี่โลไม่รู้ แสดงบัญชีทั้งหมดนี่ผมเหลือตังค์อยู่สี่พันนะ
Okay.
สินเชื่อนะเอาเฮ้ยสินเชื่อทำไมไม่มีข้อมูลวะ เดี๋ยว เฮ้ย สินเชื่อเอ้า ไม่มีข้อมูลได้ไงอ่ะเอาง่ายๆรถคันนี้หมดแล้วนะที่ผมผ่อนไปมันมันไม่มีแล้วนะครับมันหมดหมดแล้วนะก็เท่ากับว่าผมเป็นไทยแล้วสำหรับเจ้า
Okay.
r1m คันนี้จบไปที่ล้านกว่าบาทใช่ไหมแล้วตอนนั้นเราดาวไปสองหรือสามแสนใช่ไหมเราผ่อนเดือนละหมื่นหกหมื่นเจ็ดตอนนี้เป็นเวลาตั้งแต่ทำคลิปมาน่าจะเกินสี่ห้าปีแล้วน่าจะหมดแล้วนะครับ มีความรู้สึกปลาบปลื้มมากนะครับท่อก็ยังคงลุ้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็นี่เป็นเขาเรียกท่ออะไรจำไม่ได้แล้วแม่งไม่ได้ขี่นานนะครับนี่ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะขี่ไปศูนย์นะวันนี้เพราะรถผมมีปัญหาตรงที่ว่าไม่ได้ขี่นานแล้วไฟ engine มันโชว์นะครับเดี๋ยวผมจะติดเครื่องก่อนนะครับ นี่ เป็นไง เป็นไงเสียงเฮ้ยเบาะไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ได้ขี่นาน ยังไงฟังเสียงด้วยลั่นลั่นชุบนี่เลยหลายคนเห็นเป็นสีธรรมดานี่คือทองคำแท้นะครับผมรวยเกินนะครับนี่เปลี่ยนให้ดูครับ นี่โอ้โหหูแตกครับคิดถึงเหมือนเดิมครับพี่ท็อปไปเลยพี่ สวัสดีครับก็ใครอยากล้างรถก็อย่าลืมคิดถึงพี่ท็อปนะครับนี่เดี๋ยวผมจะต้องไปศูนย์ก่อนว่าไฟเหี้ยอะไรผมโชว์ก็ไม่รู้นะครับผม
Okay.
โอ้ยมันแรงยังวะไม่ได้ขี่นานสัตว์เอ้ยมันโหดเหี้ยมเกินนะ ไปครับผมเอ้ยคิดถึง feel นี้เปล่าเดี๋ยวรู้จะโดนตำรวจน้องๆสาวๆอยากลองนั่งว่าบิ๊กไบค์อ่ะเหรอเย้ ฮัลโหลโอ้นี่ป้าป้าสวัสดีครับ ขอโทษที ครับหลายๆคนแบบคิดถึง feel ที่พี่เอ้ย คิดถึง feel แบบขี่ r1m อะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะวันนี้มาขี่ให้ดูละดูดิ
Okay.
ดูดิแรงเหมือนเดิมนะครับรถมันแรง นะครับไม่ได้ act ด้วยนะครับผมแบบขี่ไปตรงไหนสาวกรี๊ดสาวมองอ่ะนะ ประมาณนั้นแหละเพราะมันเป็น r1m นี่ขนาดป้ามองเลยนะเสียงดังนะ นี่ครับเอ้ยเบรกเบรกครับเบรกขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ มาแล้วก็ขี่ผ่าเมืองมาเลยนะครับก็ ไม่รู้หรอกตำรวจตำรวจมีหรือเปล่าเราไม่ได้สนใจนะครับเพราะเราผ่าเมืองอย่างเดียวนะครับเราของจริงนะครับโดนจับก็แค่ปรับครับหลายๆคนแม่งขี่รถท่อดังกลัวโดนตำรวจจับอันนี้มันไม่ใช่นะครับคุณแต่งท่อมาเป็นแสนกลัวค่าปรับห้าร้อยพันหนึ่งอันนี้ก็ไม่เอานะครับ ผมนี่ของจริงนะครับขี่เข้าด่านไปเลยครับถ้าไม่จับก็ถือว่าโชคดีถ้าจับก็พันหนึ่งครับ นะฮะไปหนีไปเสียเวลารถจะไปล้มด้วยนะครับผมอันนี้ผมตั้งแต่ ตั้งแต่น้องผมรถล้มเพราะด่านมาเนี่ยผมเลิกหนีด่านเลยอันนี้ผมพูดตรงๆนะเราตามความเข้าใจเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับผิดครับถ้าเขาไม่จับก็ถือว่าโชคดีถ้าเขาจับก็นั่นแหละครับถือว่าซวย ก็มีแค่นั้นเลยแต่ตอนนี้น้ำมันกูจะหมดไหมเดี๋ยวกูดูก่อน โอเคน่าจะขี่ได้อีกประมาณสิบโลครับก็ ถือว่าเป็นราคาที่รับได้นะครับเดี๋ยวอันดับแรกข้างหน้าเราก็จะเลี้ยวซ้ายนี่ขี่ผ่าเมืองขอนแก่นเลยนะนี่สาวลุ่ม บอกเลยใครขี่ในเมืองนี่เห็นสาวลุ่มล่ำไปหมดนะครับก็ โหบรรยากาศมันดีมากครับก็สำหรับคนหลายๆคนไม่ได้ดูคลิปแบบแนวขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้มานานแล้วนะครับก็ ติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมแกล้งถามสาวก่อนโอ้ยไม่มีสาวให้ถามเลยอ่ะงั้นกูเลี้ยวซ้ายดีกว่า นี่นี่สาวเย็ด เย็ดเนี่ยขาวจั๊ว
เธอน่ารักจังเลยจะมีแฟนหรือยัง
เนี่ยเมียใครไม่รู้ครับผมแซวใครก็ขออภัยด้วยนะครับเผื่อผัวเป็น เอฟ ซี อยู่นะครับบอกมึงแซวเมียกูพี่ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผมอืม เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเลี้ยวขวาเข้าตรงนี้หลายๆคนบอกพี่สจไม่ตีไฟเลี้ยวรถกูไม่มีไฟเลี้ยวครับตามนั้นเลยนะครับยอครับมีครับมีนี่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 มีนะครับแต่ว่าอันนี้มันบังครับอันนี้มันบังนะครับเอ้ยโอ้มอเตอร์จีพีหายอ่ะเออไปไหนอุ้ยเปลี่ยนเกียร์ดังตุ้มนะครับมันแรงเกิน นี่ครับโอ้โหพี่จะตีกูเนี่ย นี่ครับไปครับ ไปศูนย์จะมาห้าก่อน อุ้ยเป็นไงนกนกตัดหน้าโอ้ยครับนกบางทีมันก็แบบจะแบบระวังนะครับขี่บิ๊กไบค์มาเร็วๆนี่นกบินชนกระจกนี่ผมบอกเลยกระจกถ้าแตกนะครับนะครับดังตักนะหัวโยกนะก็ระวังกันด้วยครับ ขี่บิ๊กไบค์เร็วๆหลายๆคนก็อยากให้กลับมาขี่บิ๊กไบค์ ผมก็อยากจะขี่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เอ้ยเอ้ยแจ่มจัดเป็นไงโอ้ต้องเหลียวมองนะ
น่ารักชิบปุงปะละลุงปุงปุ่งอยากจะชวนไปทานข้าวขอเวลาเธอนิดหนุ่ง
สาวๆเดี๋ยวนี้ต้องเหลียวมองห้ามเลี้ยวขวากูไม่เลี้ยวกูตรง ครับผมถือว่าผมไม่ผิดบอกห้ามเลี้ยวขวาผมไม่เลี้ยวผมตรงดูดิของจริงด้วยดูดิดูดิตรงด้วยของจริงด้วยเป็นไงไม่เลี้ยวไงก็ตรงไงเออไม่ผิดครับ ครับนี่ไงครับนานๆที่ขี่แต่ผมมีความรู้สึกว่ารถมันแรงๆยังไงไม่รู้ครับคือตั้งแต่ขี่เวฟมารู้สึกว่าแบบ ตัวเองเหมือนไปขี่รถที่มันไม่แรงอ่ะแล้วพอมาขี่ อาร์ วัน แบบมันแรงจัดนี่ผมขี่เกียร์เดียวเลยนะ เนี่ยเกียร์เดียวอ่ะดูดิแป๊บเดียวมันมันพุ่งแบบ อย่างเงี้ยแบบดูดอ่ะดูนะดูนะดูนะเกียร์เดียวนะ ดูดิอุ้ยแค่บิดนิดเดียววิ่งเจ็ดแปดสิบอ่ะ สาธุครับสารแรงจริงนี่ดูเห็นไหมขี่รถสาวเยอะด้วยเนี่ยสวัสดีครับเจ๊ โอ้เจ๊นี่สุดยอดจริงนะนี่ต้องหันต้องเหลียวมองเลยนะนี่ถึงขั้นมองเจ๊ต้องเหลียวมองเลยกลับไปก็ไม่รู้จะโดนส้นตีนเมียหรือเปล่าครับแต่เมียก็ไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะเรามันของจริง นี่สับสี่เกียร์เขาเรียก shifter นะครับสับแบบไม่ต้องกำคลัตช์หลายๆคนบอกว่าพี่แบงค์ขับเกียร์ไม่กำคลัตช์รถเวฟก็ทำได้นะครับนี่มันจะมีวิธีทำผมจะบอกให้ต้องเป็นคนที่หน้าตาดีเท่านั้นถึงจะทำได้นะครับผมเย็ดเข้ขนาดไปเรื่องต้องกดอุ้ย เอ้า เฮียละ เดี๋ยวนะ กูมาผิดงานแล้วบอกว่าเนี่ย ชิบหายแล้วกูมาผิดงาน เดี๋ยวขออนุญาตเดินเขาเขาทำเหี้ยอะไรกันมาเนี่ย กูเดินเข้าไปหาพี่ๆข้างในก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปถามพี่ก่อน มีลวดด้วยโอ้ย แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ ชิบหายแล้ว เขามาทำอะไรกันวะเนี่ยอย่าลืมเลย เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับมาทำอะไรกันครับเนี่ย ใช่ครับเอาผมก็ไม่หูเรื่องเขาไม่เห็นอย่างกัน โอ้เป็นอย่างเนาะโอ้ รถเช็คโชว์ว่ะ เฮ็ดไงเนี่ย อันมันไฟขึ้นเหลืองๆไหม
ไปยังครับ
มันจอดโดน เอาวันเอ็มไง เอาเข้ามาเลยได้ไหม ขี่มากเขาอยู่หลายปวดนะตกใจ แม่งตื่นเบิดไหมเออ สวัสดีครับโอเคโอเค โอ้ตกใจเบิด คนเยอะครับอันนี้เขาก็ น่าจะมา meeting ครับ ผมก็เลยแม่เนี่ย โทษนะครับโทษนะครับคนหลายครับวะ แม่งคนหลายวะ ตกใจเบิดวะ เราจะเอารถมาลบโค้ดนะครับเราไม่รู้เนี่ย โอ้ สุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมต้องถอยก่อนนะครับ คนหลายเกินนะครับ ตกใจครับตกใจ เพราะเขาน่าจะมีงานอะไรสักอย่างครับผมก็ไม่รู้แมนมานอกกู จังคักวะกู นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทีมงานข้างในนะครับ โอ้โหคนเต็มเลยนะครับ โอ้คนหลายโพด งงเลยวะ ลูกพี่สวัสดีครับไม่ได้เจอนานคิดถึงจังเลย ครับขออนุญาตถอดหมวกกันนะ รถมันมีปัญหาพี่ ล้อหน้าไม่ติดพื้น <laughs> พูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับพี่ๆเขาก่อนนะครับแก้ไขก่อนว่ารถเป็นอะไรเดี๋ยวผมมาบอกนะครับจอดจอดมาสองปีนะไปละ โอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็ได้ทำการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่านะครับ ไอตัวนี้นะครับผมมันมีปัญหาที่มันขึ้นตรงนี้นะเพราะว่าเราเนี่ยไปตั้ง stand พอเราตั้ง stand ปั๊บใช่ไหมแล้วเราไปสตาร์ทรถแล้วเราก็ไปล้างโซ่ด้วยเพราะว่าเราติดเครื่องใส่เกียร์หนึ่งล้างใช่ไหมล่ะมันก็เลยกลายเป็นถ้าพูดกันง่ายๆก็คือ ติดเครื่องใส่เกียร์หนึ่งทำให้ล้อมันหมุนเองเราจะได้ล้างโซ่ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็เลยเซ็นเซอร์จับว่าล้อหลังกับล้อหน้าเนี่ยหมุนไม่สัมผัสกันมันก็เลยขึ้นโค้ดวิธีแก้ทางเดียวคือต้องมาลบโค้ดที่ศูนย์เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ทำถ้าใครอยากจะล้างโซ่แนะนำให้ขึ้นไอ้นี่โอ้ยหูแรงกว่าเดิมอีกให้ขึ้นไอ้นี่ได้ครับขึ้น stand ได้แต่อย่าสตาร์ทเครื่องใส่เกียร์หนึ่งแค่นั้นเอง อุ้ยมันแรงจังวะคนดู บิดหน้าหงายเลยว่ะคนดู เยี่ยแม่งแรงเกินว่ะ แบบมันบิดหน้าลอยอ่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้แรงเกินว่ะคนดู แหมไม่ได้ขี่นานแบบเบื่ออยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู มันเอาเรื่องว่ะคนดูมันฟาดฟาดยกล้อว่ะ เสียวว่ะ ครับก็ไม่ได้ขี่นานก็ต้องขี่ให้ชินก่อนนะครับเดี๋ยว ได้ข่าวว่าพี่ต้นเขาจะมีทริปไวๆนี้นะผมก็รอไปกับพวกพี่ต้นอยู่นะครับ เสี้ยนเหลือเกินนะครับ อยากขี่ทริปไกลๆมานานแล้วนะครับผมเขาคงเขาคออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อยากไปมานานแล้วนะครับผมไม่มีโอกาสได้ไปกับเพื่อนนะครับเพราะตอนเพื่อนไปเราไม่อยู่ไทยนะครับไม่อยู่ขอนแก่นเราไปต่างประเทศบ้างไปแล้วบ้างอย่างเงี้ยครับ โคตรเซ็งเลย แล้วรอบนี้น่าจะได้ไปแล้วแหละคนดูก็นั่นแหละเบื้องต้นรถไม่ได้มีหาเลยครับแต่ตอนนี้ไฟโชว์อีกดอกนะครับไฟน้ำมันนะเย็ดเป็ด ก็ขี่ทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อย โลนะตั้งแต่ซื้อมาห้าปี ก็จะบอกว่า มีใครขี่ประหยัดเท่ากูไหมเนี่ยคือกูไม่ขี่เลยนะพูดอย่างนี้ดีกว่าจอดเป็นส่วนใหญ่ ที่ไปไกลที่สุดน่าจะเชียงใหม่นะก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับคิดถึงน้องๆทุกคนคิดถึงทุกคนที่อยากให้ผมขี่บิ๊กไบค์ ก็ขอบคุณที่อยากดูขอบคุณที่คิดถึงเจ้าบักดุกนะครับก็สำหรับบักดุกวันนี้ก็ยังคงใส่ พวงกุญแจบักหลามในวันนั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะจื้อสวัสดีครับ
ไม่ต้องมาทำหน้าตาเป็นเฉลยเลย พี่ขิงลกไม่แรงอ่ะขี่เว็บไลน์แต่ก็แซงมักตังว่าแถมเว็บไลน์พี่ยังเป็นทรงแชมป์ปะต่อไอ้เหี้ยแล้วใครจะเถียงว่าแล้วกูแรงหรือไม่แรงวะเจอสาวจ้าแล้วพวกมึงก็ต้องมาวัดถ้าเกิดว่าเงินมึงยังไม่พอแล้วพี่พร้อมที่จะให้อาดูจากพี่ก็มีแต่ได้เลย